เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกระตุ้นทุกคนที่เกี่ยวข้องกับทีมให้รู้สึกสนุกไปกับช่วงที่ทีมมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อที่หงส์แดงจะได้มีโอกาสสูงที่จะได้แชมป์ตามไปด้วย ลิเวอร์พูลกำลังนำเป็นจ่าฝูงของลีกด้วยผลงาน หกสิบเจ็ด คะแนนจากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัดนำหน้าอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ สอง แต้มกับ สาม คะแนนตามลำดับอย่างไรก็ตามพวกเขาก็ยังเหลือโปรแกรมที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันอย่างเช่นเกมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดบุกไปทำศึกกับเอฟเวอร์ตัน เกมเปิดบ้านเจอท็อตแนมฮอตสเปอร์และการเยือนแอสตันวิลล่า คล็อปเผยว่าเราต้องผ่านช่วงนี้ไปให้ได้และต้องตัดสินใจว่าเราจะสนุกไปกับมันหรือเปล่าใช่มันจะเป็นช่วงหินบางครั้งมันจะทำให้เกิดความประหม่าอย่างมากและอัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งต่อนาที สองร้อย ครั้งต่อนาทีหรืออะไรประมาณนั้นถ้าคุณได้ดูเกมเหล่านั้นหรือได้ลงเล่นในเกมเหล่านั้น อย่างไรก็ตามถ้าเราทุกคนลงเล่นในแบบที่สนุกไปกับมันแล้วล่ะก็มันก็จะช่วยทำให้เรามีโอกาสดีที่จะได้แชมป์แน่นอนต่อให้เราจะไม่ลงเล่นในแบบที่สนุกไปกับมันเราก็จะยังถือว่ามีโอกาสได้แชมป์อยู่เพียงแต่มันจะเกิดขึ้นได้ยากกว่าเยอะก็เท่านั้นและนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราพยายามคิดในแง่บวกอยู่ตลอดในช่วงเวลาเหล่านี้ บรรดาเด็กๆของเราทำให้เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมเรากำลังขับเคี่ยวกับอีกสองทีมเพื่อรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอลอังกฤษและเราจะมารอดูกันว่าบทสรุปมันจะเป็นยังไงแต่ผมตัดสินใจแล้วว่าเราจะพยายามสนุกไปกับสถานการณ์นี้อย่างเต็มที่ เวลาที่ผมพูดถึงความประหม่าของทีมนะต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบกันแล้วช่วงปีก่อนๆเราประหม่ามากกว่าทุกวันนี้เยอะเราเคยเป็นแบบนั้นเมื่อนานมาแล้ว แต่เราต้องพัฒนาไปด้วยกัน